ขอบคุณแล้วนี่พระใครอ่ะอันนี้พระใครอ่ะ
แต่วันนี้ ของป้าลูก
นี่ป้า
สุพรรณ
มาจากสุพรรณคือผมจะเอามา
สุพรรณบุรี ไม่รู้อะไรลูกเก็บไว้ก็ลูกกับพ่อรถอะไรไม่รู้เรื่องหรอกลูก
โอ้โห อันนี้เป็นสมเด็จนะครับอันนี้พิมพ์สมเด็จ iPad นะฮะเขาเรียกใหญ่กว่าใหญ่กว่าโทรศัพท์ iPhone เขาเรียกอะไรวะ มันจะมีมันก่อน iPad อ่ะก่อน iPad จะมีอะไรอันนึง อ่า iPad mini อ่า iPad mini iPad mini นะครับสมเด็จ iPad mini นะครับแล้วด้านหลังนะครับ เขามีหลังประกัดด้วยนะ หลังประกัดเลยนะเนี่ยอันนี้ดีกว่าก้างปลาหอยแถด้วยนะนี่หลังประกัดนะหลังมีมีตาคุดด้วยนะแล้วมีประกัดด้วยนะอันนี้เหมือนเป็นประกัดจีนหรือเปล่าเนี่ย
ให้ ลืมลืมลืม
นี่ประกัดจีนป่าวะ ปลาตะเพียนหรือประกัด ปลาตะเพียนปะ เออเออเป็นปลาตะเพียนไม่ใช่ประกัดไว้เฮ้ยนี่นี่เหนือนี่เหนือชั้นกว่า เฮ้ยเหมือนประกัดเหมือนกันด้วย ไอ้
ปาก
เอาปลาตะเพียนนะเอาปลาตะเพียนก็ปลาตะเพียนนะนะครับอันนี้คือ ไม่ใช่นะ
ดูหรอก
อันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรแล้วแล้วไม่เอากลับนะลูกกลับสุพรรณ
ถ้า ไม่ ไม่เอากลับนี่คือเรื่องใหญ่แล้วทีนี้
ลูกอีก
ไม่เอากลับแปลว่าอะไรครับ
ไม่เอาเลยลูกเพราะว่าจะกลับสุพรรณมันอยู่ด่านช้างลูกป้าอยู่ไกล
ฝาก
แล้วยังไง
นั่งรถตู้
แล้วไม่เอากลับแปลว่าอะไรครับ
ฝากให้คนบอย
ก็ฝากไว้ลูกไปเลยไม่เอาเลยลูกไม่ว่าอะไรไม่เอากลับเลยลูก
ฮะมาฝากไว้
ฝากไว้คนบอยเลยให้คนบอยเลย
ไม่เอากลับเลยลูก
ไม่เอา เดี๋ยว
ป้าป้าเอาไป ไม่เอาลูกป้าไม่เอา
เอาไปไว้ไหนอ่ะ
แล้วให้ผมไปทำอะไรอ่ะ
ยกโมทนาให้หมดไม่เอาเลยลูก
ยุ่งเลยคุณบอยยุ่งเลยงานนี้
จริง ป้าไปเพราะป้าตัวคนเดียว
อย่างนี้ได้ไหมป้าผมให้ป้าห้าร้อย
เออเอากลับไปด้วย
ตัวคนเดียว
ป้าเอากลับไปด้วย ผมไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวไอ้แถมันล้อผมว่าผมเล่น
จบ
เดี๋ยวไอ้แถมันล้อผมเดี๋ยวไอ้เจ๊แถ
แผล แผลช่างเขาไม่ต้องไปฟังแผลฟังบอย
เดี๋ยวไอ้เจ๊แถมันล้อผมไม่เอาไม่เอาผมให้ตังค์ป้าห้าร้อยผมไม่เอาพระ
ฟังบอย ไม่เอาป้าไม่ต้องพายกลับลูก
ไม่เอาไงผมให้ตังค์เฮ้ยวันนี้นี่ไม่ได้ไม่ได้เช่าเลยนะมีแต่ให้ตังค์อย่างเดียวนะ
ใจดีขนาดนี้
เออป้ากลับก็พายกลับนั่งรถตู้ลูก
มามาป้าไป
นี่เขาได้ตังค์แน่นี่
เลยจังหวัดสุพรรณ
นี่เจ้าเดียวกันมั้ย
ของเขาของเขาอยู่จังไม่ดูเลย
ป้านะป้ามานั่งรถตู้ลูกลำบากป้า
โอ้ คือ
ป้าไม่เอาลูกเอาออกเลยลูก
ไม่เอาแปลว่าอะไรคือจะให้ผม
ใช่ป้าไม่ต้องพายกลับลูก
ไม่เอากลับด้วย แล้วอยู่กับป้ามากี่ปีองค์นี้อยู่กับป้ามากี่ปี
เด็กมันมันก็นานแล้วลูกตั้งรุ่นพ่อพ่อก็เสียไปตั้ง
อ๋อ อยู่กับป้ามานานป้ายังไม่อยากเอากลับบ้านเลย
ไม่เอาลูก
เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าไอ้เจ๊แถมันเล่นหรอเจ๊แถมันเล่นรุ่นเนี้ย แต่มันไม่ซื้อนะมันขายอย่างเดียว
ให้แผลก็ไปลูก
ให้แถไปมันผม ไม่เอาเดี๋ยวมันไปมันไปปล่อยต่อกลายเป็นบาปกรรมอีก
เออไม่เอาลูกบอยว่า
อุ้ยไม่เอาเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูอย่างอื่นให้แล้วกันเนาะ
จ้า
โอ้โหนี่เป็นไง ไม่อยากเอากลับบ้านด้วย
ไม่ป้าอาศัยเขาอยู่บ้านที่สุพรรณไม่มีบ้านเป็นของตัวเองถูกยึดไปหมดแล้ว
โอ้ตายแล้วเรื่องเศร้าอีกแล้วกูป้าคือใครมาเจอผมห้ามเล่าเรื่องเศร้านะเดี๋ยวผมใจอ่อน
เนี่ยพี่ป้าบอก
หนูอย่าเล่านะหนูอย่าเพิ่งเล่าเรื่องหนูนะ ว่าหนูโดนแฟนคนที่เจ็ดสิบเจ็ดทิ้งอะไรไม่เอานะ ไม่เอานะ
ยิ้มแอดมิดแอดมิดยิ้มแอดมิด
ไอ้ อันนี้คนที่เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดนั่งอยู่นี่
แปดรออยู่
เจ็ดสิบแปดรออยู่
เอานั่งรออยู่ใช่ไหมคะ
แต่แต่คนนี้รักจริง
คนนี้รักจริงนะป่ะมด
คนนี้รักจริง
น้องคนนี้รักจริงไหม
พร้อมไปลำบากด้วยกันอ่ะ
พร้อมไปลำบากด้วยกันใช่ไหมคะ
ได้
เออเดี๋ยวดีตาหวานนะมดนี่วันนี้ปกติมดเขาไม่ใส่เจลนะวันนี้เขาใส่เจลมานะ
อ๋อแสดงว่ารู้ล่วงหน้าใช่ไหมคะว่าจะมา
รู้ รู้เรื่องหน้าว่าจะมีเนื้อคู่
มันอยากเป็นเขยอีสาน
อ๋อ
เอออีสานโอเค
ไม่เอาหนักก็ด้วยเอาไปบ้านเรา
พาไปกินข้าวจี่
โอ้โห ป้าบอกว่าไม่เอากลับบ้านนี่ไอ้โจ้มึงเอาไว้ห้อยไหม อันนี้ยังไม่ได้เลย
เฮ้ยเขาได้ตังค์แล้วห้องแท้
อ้าว
ได้ตังค์แล้ว
อ้าวป้าได้ตังค์อันนี้กรอบทองขายได้
ได้ไหมลูก
กรอบทองขายได้น่าจะได้หลายพัน
อันนั้นเขาฝากมาข้างบ้านนะ
อ้าว
ก็เห็นว่าป้าเนี่ยมาหาหนูลูก
อ๋อคือกรอบทองไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ลูก
โอเค คือสรุปกรอบทองก็ไม่ใช่ของป้าอีก
อันนี้ได้ลูกเราไปไหน
<coughs> แย่แล้วทีนี้
นี่เดี๋ยวมีหน่วยคัดกรองให้ หน่วยคัดกรองเรียน
หน่วย แซกแซกเอาไหม เผื่อไปเอาไปขายขายแถได้แถมอาจจะซื้อสิบบาทยี่สิบบาท โอ้โห
ห้องนอนว่างแล้ว
เอาว่างก็เอาไปลูก บ้านป้าบ้านไม่มีก็ว่างห้องนอนว่างเอาไปลูก
เออเอาไปเลยเอาไปบูชาเลยเอาช่วยเขาหน่อย
<laughs> ชอบว่ะ ป้าเขาน่ารักมากเลยป้าบอกว่า คือคือน้องผมที่ร้านน่ะชื่อแซกบอกว่าไม่มีที่นอนแล้วพระเต็มบ้านแล้วบอก
ไอ้ทำไมไม่เอา
ป้าบอกให้เอาไปเรื่อย <laughs> เอาไปนอน ไปเป็นหมอนข้างเหรอ แซกต้องเอาไปเป็นหมอนหนุน จะได้เห็นนึกถึงหน้าไอ้แถมันจะได้นอนหลับฝันร้าย โอ้โห เอาไหม ป้าเขาให้ฟรีก็ไม่เอาเหรอ ให้ฟรีก็ไม่เอา มึงใจร้ายกันมาแล้วนี่
แถมตังค์ให้
เราต้องแถมตังป้าด้วยนะ
ป้ากลับไป
ไม่ไม่แต่ผมให้ป้าห้าร้อยผมไม่เอา ไม่ผม
ป้าขายอยู่พระมาให้ให้คุณบอยเช็ค
ไออันนี้ขายได้นะจะลองไปถามเขาก่อนว่าเขาขายไหมกรอบเฉพาะเศษทองอ่ะกรอบ
เขาสั่งมาขายค่ะ
เขาสั่งมาขายด้วย
จ้ะแต่ป้า
อ่างั้นป้าเข้ามา
แต่ป้าก็ไม่รู้จะทำยังไงมันเป็นวิธีป้า
เออนี่ของป้า
อ่า อ่าผม
อาจารย์คนนี้ขอถ่ายรูป
อ่าผมให้ห้าร้อยนะผมไม่เอาพานะโอเค
คุณบอย เอาคุณบอยลุกขึ้นมาถ่ายรูปหน่อย
ลุกขึ้นมาถ่ายรูป
มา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 คนนี้ที่บอกว่าบ้านอยู่ที่ไหนนะที่เดี๋ยวก่อนจะเพิ่ง
คนคนสุราษฎร์จะมาอยู่ศรีสะเกษ
บ้านอยู่สุราษฎร์แต่ไป อ่าอยู่ศรีสะเกษ
ตอนนี้มาหาลูก
มาหาลูกที่กรุงเทพ
ไม่
ไปกินข้าวที่ปทุมแต่มีเมียอยู่สุพรรณ
เฮ้ยเยอะไปเยอะไป
อ้าวไม่ใช่ เยอะ
พี่บอยอันนี้อันนี้อันนี้
<laughs> ไม่ถ่ายรูปไว้ที่ระลึกหน่อย
โอเคโอเคมา
อันนี้เขาไม่ ไม่ออกเลย
โอเคขอบคุณมาก
โอเคครับขอบคุณครับ
มาก ไม่เราศรัทธาความสามารถเขา
อันนี้ ไม่ไม่เล่น ยังไม่เล่นกันใช่ครับป้าได้ห้าร้อยแล้วนะเฮ้ยวันนี้รู้สึกว่ามีแต่เอ่อมีแต่ยังไม่ได้ตังค์นะ
ตั้งแต่ เงินพันแปดอ่ะเงินโบนัสอ่ะตรุษจีนอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นพันล้านเว้ย จงเราก็ศรัทธา ตามเขาคลิปตลอดตามดูคลิปตลอด
โอ้นี่ตัวจริงครับนะพี่ท่านพี่ ต้องเรียกอะไรลุงแล้วมั้ง ต้องเรียกพี่อายุเท่าไหร่ต้องเรียกลุงไหม พี่สุราช
ครับ
พี่อายุเท่าไหร่ครับเรียกพี่หรือลุงดิ
ผมเหรอเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าแล้ว
โอ้โหเรียกลุงแล้วกัน
เก้าสี่สองสี่เก้าสี่
โอ้โห
หนักนะล่ะใกล้จะตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่แข็งแรงอันนี้ดูแข็งแรงนะ มามากรุงเทพนี่คือ
มาหาลูกหาหลาน
มาลูกลูกอายุเท่าไหร่ครับ
ลูกสาวเป็น ศึกษานิเทศประมาณห้าสิบมั้งสี่สิบกว่าสี่สิบแปดสี่สิบเก้า
อายุ โอ้ลูกสาวท่าน แล้วลุงมีกิ๊กไหมตอนนี้มีกิ๊กไหม
มีมีมีหลานแล้วสองคน
อ๋อมีหลานนะโอเคผมบอกมีกิ๊กไหม อันนี้แซวนะแซวนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แซวลุงนะครับ
ไม่ผมดูคลิปเขาตลอด
อ๋อครับผม มันยังไม่เล่นเลย เฮ้ยระวังชนหลังพี่เคงพี่เคงหลบหน่อย ไหนพี่เคงถูกใจน้องหนองบัวลำพูนะ ไหนพี่เคง ยังไม่เล่นเลย
แจ็ค
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวแม่งทุบเลยวะเนี่ย ไม่ได้ดูจอหน่อยเดี๋ยวแม่งทุบเลยอะไรนะ
อ่าเขาเอาดูไปแล้ว ใจเย็นๆ
ให้เจไปไหนวะ
เข้าห้องน้ำครับ บอยเตะกับทีมชัยนาทวันไหนครับ
อะไรนะ
เตะบอลกับทีมชัยนาท
อ๋อเจวันอาทิตย์ครับ แต่เดี๋ยววันคือจริงๆผม เรียกว่าเรียกว่ากลับมาจากพัทยาแล้วเข้าพันทิป